มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับคอกแม่ฉวีควายงามครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้มาให้พี่น้องเบิ่งจักโตเนาะแม่มื้อนี้
ได้มาตัวหนึ่งค่ะ
โตหนึ่งเนาะ
จ้า
แม่นี่สูงหลายปานใดครับแม่
130 31จ้า
โอ้เป็น130บวกลบเนาะ
จ้า บวกลบ
ท้องบ่ครับคือท้องว่าง
ท้องจ้า
ท้องจักเดือนแล้วแม่
เกือบ6 เดือนละค่ะ
ท้องเกือบ6 เดือนแล้วครับพี่น้องเป็นสาวท้องแรกบ่แม่
จ้า สาวท้องแรก
สาวท้องแรกท้องเกือบ6 เดือนท้องพ่อใดนี่แม่
พอผสมพอทั้งบ้านจ้า
มือปืนรับจ้างบ่เขาเจ้าว่าเนาะโอ้มือปืนรับจ้างนำบ้านเด้อครับพี่น้อง
จ้ามือปืนรับจ้าง <laughs>
บ่ธรรมดาดอกครับ สาวท้องแรก
สาวท้องแรก
ตาแต้ม
ใหญ่ๆตันๆ ตาแต้ม
แก้มจ้ำครับ
<laughs>
มึงข้อครับข้อกะอ่องเอิกบักพร้าวใหญ่ๆครับ กีบเล็บกีบเท้าก็ดีเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งเล็บหลังครับ โอ้ยเล็บหลังเพิ่นก็งาม เบิ่งช่วงท้ายรูปบัดนี้
ถ่ายบานเพิ่งเทิง
โอ้ท้ายก็บ่ขี้ร้ายเด้อครับ แม่งหลายเพิ่นแกงบ่เซาเลยหางเพิ่น
แม่งหลายหลาย
มีตำหนิบ่แม่
บอจ้า รับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิตำโคนเนาะขาบ่ทกหางบ่ดอกเนาะแม่
บอจ้า
แม่นี่เปิดไว้หลายปานใดครับแม่
เปิดไว้69จ้า
69คะแนน
จ้า
69,000
69,000
69,000เด้อพี่น้องราคานี่คุยได้บ่แม่
คุยได้จ้า
คุยได้ต่อรองได้เนาะ
คุยได้ตลอดเวลาต่อรองได้จ้า
โอ้ บ่เป็นว่าสิขาย69ลดละติ
บอจ้า
ลดอยู่แม่นบ่ครับ
รถจ้า
มีบริการส่งบ่ครับนี่
ส่งจ้าฮอดที่
เที่ยพี่น้องเพิ่นอยู่ทางไกลนะ
ทางไกล กะส่งจ้า
อุ้ยงามอีหลีครับพี่น้อง สมชื่ออันเพิ่นอยู่ดอกแม่ฉวีควายงามพะนะ
หนาตัน
โอ้ท้องแรกพร้อมเนาะ
ท้องแรกจ้า
เขียวเพิ่นได้หลายปานใดแล้วนี่ เบิ่งเขียวกันน่ะ
เบิ่งแขวดูลูก
โอ้เขียวเขาจะได้สองคู่นะครับท้องแรกท้องแรกครับผม
<laughs>
งามๆเลยครับ
ตันตัน
ควายนี่อนาคตยังสิสูงอีกเด้นี่ เดี๋ยวนี้ก็30 31วัดแบบคร่าวๆเนาะแม่เนาะ
จ้า วัดข้าว
ฝากเบอร์โทรนะครับแม่
094
094
278
278
7511
7511
จ้า แม่สวีจ้า
แม่ฉวีคนเดิมครับผม อุ้ยงามครับพี่น้อง เมืองทานี่ให้งามครับ ไว้เพิ่นได้มาใหม่เนาะ งามงามงาม
บ่มีตำหนิหยัง
คลิปซุ่มที่แล้วนั่นคือขายเบิดแล้วแม่นบ่แม่
ขายเบิดละจ้า
ขายเบิดแล้วเพิ่นลงข้าวเดียวก็ได้ขาย
<laughs>
ควายเพิ่นงาม
บ่มีตำหนิหยังรับประกัน
โอ้ยโทรมาเด้อครับพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ